วัสดีครับ ผมกฤษพ่อขอเล่า และนี่คือ DadBoardStory สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเงินรอบตัว เพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเงิน ไม่พลาดพลั้งจนจมกองหนี้สิน และเพื่อให้คุณมีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือใช้ในอนาคต เพราะนี่คือชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเท่าทันการเงิน เรื่องการเงินรอบตัว ซึ่งผมจะรวบรวมจากปัญหาในชีวิตจริง กรุณากด Subscribe ให้ผมนะครับ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด ทุกคลิปของเรานะครับ และช่วยให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังทุกๆวันศุกร์และทุกๆวันอาทิตย์ ยังไงก็ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะครับ ความรวยหรือความจนไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีนะครับ ไม่ว่ามีเงินมีทองเพียงอย่างเดียว ก็จะเรียกว่าจนหรือรวย เพราะนั่นมันคงเป็นแค่ปลายเหตุของชีวิตคนเรา ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าคนจะรวยจะจนแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือนิสัย ซึ่งผมว่านิสัยนี่แหละคือต้นเหตุของการที่เรามีเงินมากน้อยต่างกัน นิสัยจะถูกพัฒนามาจากทัศนคติ หรือมุมมองในเรื่องต่างๆรอบตัวนะครับ หากมีมุมมองที่พาไปพัฒนาไปข้างหน้า มันก็จะส่งผลต่อนิสัยของเราไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวย ในทางกลับกัน หากทัศนคติของเราแย่ มองแต่สิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ มันก็ลังแต่จะพาชีวิตไปสู่ความย่ำแย่ไปสู่ความล้มเหลว และสุดท้ายก็นำไปสู่ความยากจน ความยากจนเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างต้องการจะหลีกเลี่ยง และรู้สึกว่ามันน่าหวาดกลัว หากต้องเผชิญกับมัน แต่เชื่อหรือเปล่าครับ นิสัยบางอย่างก็เปรียบเสมือนเป็นตัวถ่วงที่จะคอยฉุดรั้ง ไม่ให้เราหลุดพ้นจากความยากจน สิ่งสำคัญที่สุดมันจะช่วยให้หลุดพ้นจากความยากจนคือคุณต้องสำรวจตัวคุณเองว่าคุณมีนิสัยยังไง หากพบนิสัยหรือพฤติกรรมที่ไม่ดี คุณก็ต้องทิ้งมันไป ทิ้งนิสัย สลัดพฤติกรรม สลัดนิสัยเหล่านั้นทิ้งไป เชื่อนะครับว่าวันหนึ่งคุณจะต้องประสบกับความร่ำรวยอย่างแน่นอน มาดูกันว่านิสัยอะไรบ้างที่มันยังทำให้คนเราจนอยู่ทุกวันนี้ <coughs> 1. คิดแค่วันต่อวัน หรืออย่างมากก็คิดแค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ คนจนเนี่ยมักจะคิดแต่เอาตัวรอดไปวันๆ เช่นทำงานวันนี้ได้เงินเยอะมาก็ถือว่าหมดภาระแล้ว คิดเพียงว่าวันนี้มีพรุ่งนี้เป็นไงก็ช่าง ไม่สนใจ ถือว่าพรุ่งนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่อยไปคิดแก้ปัญหากันเฉพาะหน้า จะเห็นได้ว่าคนจนเนี่ยไม่มีการวางแผนอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินวัยเกษียณ การออมเงินค่าเล่าเรียนบุตร <coughs> จะเรียกว่าเช้าชามเย็นชามก็น่าจะพูดได้ หรือบางคนก็มองแค่ว่า พรุ่งนี้จะทำมาหากินอะไร เขามองไกลไม่เป็นครับ ไม่คิดถึงอนาคต เรียกว่าสุขทุกข์กันไปแบบวันๆ อย่างนี้เราก็ไม่ทันคนอื่นนะ เพราะว่าเรามองแค่วันนี้ มองแค่พรุ่งนี้ คนอื่นเนี่ยเขามองถึงปีหน้า 3 ปีหน้า 5 ปีหน้า ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยนะครับ ว่าให้เรามองการไกลกันบ้าง แล้วอนาคตจะสดใสยิ่งขึ้น นะครับ อันต่อมา ก็คือสนใจแต่เรื่องของคนอื่น เรื่องของคนอื่นเนี่ยรู้ดีเลยนะครับ แต่เรื่องของตัวเองเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย ไม่สนใจเลย คนจนเนี่ยมักจะสนใจแต่เรื่องคนอื่น เรื่องการซุบซิบนินทา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรให้กับตัวเราเลย ไม่ก่อประโยชน์ให้กับรายได้ของเราเลย การสนใจเรื่องของคนอื่นมากเกินไป จะทำให้ มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกอิจฉา หรือเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเรา สุดท้าย ก็ไปโทษโชคชะตาว่าโอ้ ต่างกับคนรวยนะครับ ที่ไม่สนใจเรื่องของคนอื่น สนใจแต่เรื่องของตัวเอง คิดแต่วิธีการนำเงินไปต่อยอด คิดว่าจะเอาเงินไปลงทุนทางไหน ลงทุนยังไงให้รวยมากขึ้น นะครับ ข้อต่อมาก็คือ ไม่กล้าลงทุนหรือไม่กล้ารับความเสี่ยง คนจนจะไม่กล้ารับความเสี่ยง เช่น การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพราะว่าพวกเขาคิดว่าการลงทุน เป็นการไม่แน่นอน ความคิดของเขาก็คือหากได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่ง เขาก็จะฝากไว้ในบัญชี แล้วก็ใช้เงินก้อนนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด อะไรที่ควรจะเสี่ยงก็ไม่ยอมเสี่ยง อย่างที่บอกนะครับ คนจนมักจะติดอยู่กับเรื่องหวย แต่พอเรื่องลงทุนเนี่ย โอ้มีข้ออ้างสารพัดครับ ว่าเรื่องเงินทุนบ้างละ ความรู้บ้างละ เครื่องไม้เครื่องมือบ้างละ เยอะครับ รับรองได้ เอาเป็นว่าไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลงทุนในเรื่องที่ควรที่จะทำ ที่จะสร้างฐานะให้ดีขึ้น แต่ไปลงทุนในเรื่องที่ไม่ควร เป็นลงทุนซื้อหวยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพฤติกรรมนี้ต่างจากคนรวยนะครับ ที่มักจะใช้เงินไปลงทุนแม้จะเสี่ยง แต่ก็คุ้มค่า หากได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าการฝากเงินในบัญชี โดยก่อนที่จะลงทุน คนรวยจะศึกษาความเป็นไปได้ของการลงทุนให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ และวิเคราะห์ดูว่าสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยเพียงใด นะครับ คงจะได้ยิน บ่อยๆ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษา รายละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน นะครับ ถ้าอยากรวยก็ เสี่ยงโดยศึกษาให้ถ่องแท้นะครับ ข้อถัดมา ไม่ใฝ่เรียนรู้ ไม่สนใจที่จะเรียนรู้ แล้วก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาตนเอง จมอยู่กับความจนนะครับ คนจนส่วนมากมักจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็มั่นใจว่าความรู้ที่ตนมีนั้นน่ะเพียงพอกับการทำงานและ ทั้งที่มี ความจริง <coughs> การเรียนรู้เนี่ยสามารถทำได้ทั้งชีวิต No one is too old to learn ใช่ไหมครับ ไม่มีใครแก่เกินเรียน เมื่อโลกยังคงหมุนในทุกๆวินาที ความเปลี่ยนแปลงบนโลกก็ยังคงสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวินาทีเช่นเดียวกัน ยิ่งหยุดนิ่งก็เท่ากับว่า เราก็ยิ่งตามโลกไม่ทัน หากต้องการหลุดพ้นจากความยากจนนะครับ เราควรหันมาสนใจในการเรียนรู้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในแหล่งเรียนรู้ต่างๆเยอะแยะไปหมด ในโลกนี้มีแหล่งเรียนรู้ฟรีๆเยอะไปหมดเลย ใช่ไหมครับ หรือว่าจะเอามาจากหนังสือจากอินเทอร์เน็ต จากทีวี นะครับ จากวิทยุ บางคนไม่รู้ก็มักจะอวดฉลาด แทนที่จะหาความรู้เพิ่ม บางประเภทก็รู้ทุกอย่างว่าจะต้องทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้น แต่ ก็รู้แค่รู้ เพราะว่ารู้ไปก็ไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้ศึกษาพัฒนาเพิ่มเติม เขาว่ากันว่ายิ่งเราพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จ เข้าใกล้ความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ลองเปลี่ยนนิสัยดูนะครับ ผมว่า รับรองว่าชีวิตเปลี่ยนแน่นอน ข้อต่อมา ทำงานแค่ให้ได้ค่าจ้างเท่านั้น คนจนเนี่ยมักจะทำงานเพื่อให้ได้แค่ค่าจ้างวันต่อวัน โดยไม่คิดว่าจะทำยังไงให้ได้เงินมากขึ้น หรือทำยังไงจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะว่าถ้ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง เงินที่ได้รับก็ต้องได้มากกว่าสูงกว่าการเป็นลูกจ้างอย่างแน่นอน ส่วนใหญ่แล้วคนจนจะไม่กล้าเสี่ยง และก็มักจะหารายได้จากการใช้แรงงานของตัวเอง เพื่ออุ่นใจว่าเรามีรายได้ชัวร์ๆแน่นอนทุกวัน บางคนก็ประเภทหนักไม่เอาเบาไม่สู้ อู้เป็นอย่างเดียว นิสัยคนที่ห่างไกลความร่ำรวยก็คือพวกขี้เกียจ เรียกว่าชอบนอนตื่นสาย อายทำกิน หมิ่นเงินน้อย นอนรอคอยวาสนา <coughs> โทษทีครับ มาเต็มสูตรเลยพวกนี้ อย่างเงี้ย จนถาวร จนยังไงก็จนเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้ถ้าไม่แก้นิสัย อันตรายนะครับ ข้อต่อไป ตนีขี้เหนียว ไม่แบ่งปัน คนจนส่วนใหญ่มักจะขี้เหนียวและไม่ชอบทำบุญ เพราะเขามีความคิดที่ว่าเงินน่ะหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพราะอะไรจะต้องเอาเงินไปทำบุญ แต่จริงๆแล้วความคิดพวกนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ เพราะยิ่งให้จะยิ่งได้รับ ยิ่งให้จะยิ่งมีความสุข ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าขี้เหนียวในการทำบุญหรือไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเวลายามที่เราลำบาก บางครั้งการให้ก็อาจจะนำผลดีมาหลายๆด้านนะครับ มาสู่ตัวผู้ให้ แม้ไม่ใช่ผลตอบแทนทางด้านการเงิน แต่ บางทีก็มีผลตอบแทนทางด้านจิตใจ บางคนสะกดคำว่าน้ำใจก็ไม่เป็นนะครับ ไม่เข้าใจคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ มองแต่คำว่าขอ จึงจะได้ พอได้แล้วก็ใช้ไม่เป็น มีแล้วไม่แบ่งปัน พอหมดก็ขอใหม่ แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ถึงจะมีใช่ไหมครับ แล้วอย่างเงี้ยใครๆที่ไหนเขาจะให้คุณได้ตลอดเวลา คุณต้องรู้จักที่จะแบ่งปัน ถึงจะไม่มีเงินทองมากมาย แต่เชื่อผมเถอะ ไม่มีเงินเราก็แบ่งปันได้ แบ่งปันแรง แบ่งปันเหงื่อของเรา ใช่ไหมครับ สักวันหนึ่งผลที่แบ่งปันก็จะกลับมาตอบแทนเรา ข้อต่อไป มองโลกในแง่ลบ ประเภท โลกนี้ไม่มีความยุติธรรมซะเลยอะไรอย่างเงี้ย มีแต่เรื่องเลวร้าย คนจนส่วนมากมักจะมองโลกในแง่ลบ มักจะคิดว่าทำยังไงก็ไม่รวย ทำยังไงก็ไม่รวยขึ้นมาได้ มีชีวิตแบบนี้ก็พอแล้ว แต่ทั้งที่ความเป็นจริง เขาเองเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นมากกว่า แต่คนจนเหล่านั้นเนี่ยมักจะติดกับ ดักของความคิดเขาเอง มองทุกอย่างเป็นวิกฤตไปหมด ไม่พยายามจะหาโอกาสให้กับตัวเอง มองโลกในแง่ร้าย มองโลกในแง่ลบ โทษทุกสิ่งทุกอย่างที่รายล้อมตัวเอง ไอ้โน่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่เหมาะ ไอ้นั่นก็ไม่เป็นใจ อะไรมันดูเลวร้ายไปหมด แย่ไปหมด ใช่ไหมครับ ไม่ยุติธรรมกับตัวเองเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าโลกมันไม่รู้หรอกครับ ว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเป็นยังไง อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ เราจะอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนะครับ หากเรามองมันดี มองให้เป็นประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์กับเรา แต่ถ้าเรามองแย่ๆ แล้วอย่างเงี้ย คิดยังไงมันก็ไม่หลุดพ้นจากความยากจนหรอกครับ ข้อถัดมา ทำตามคนอื่น ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เพราะ คนจนบางคนเนี่ย ความรู้มากนะครับ พอที่จะทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะลงมือทำ เพราะว่าคนจนเนี่ย มักมีความคิดว่าหากทำลงไปแล้วอาจสู้คนรวยไม่ได้ ด้วยความคิดแบบนี้ ความฝันของคนจนจึงไม่สามารถกลายเป็นความจริงได้ แตกต่างกับคนรวยที่สนใจที่จะทำอะไร เขาก็จะศึกษาเรื่องนั้นแล้วก็ลงมือทำเลย แม้จะได้ไม่ผลลัพธ์เป็นไปได้ตามที่เขาคาดหวัง แต่ก็อย่างน้อยเขาก็ได้ประสบการณ์ที่มันจะหล่อหลอมรวบรวมให้เขาเก่งมากขึ้นกว่าเดิม ให้มีความรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม มีความละเอียดต่อการทำงานมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนบางคนเห็นเพื่อนทำอะไรพอได้ตังค์ ก็แห่กันไปทำบ้าง อยากจะรวยเหมือนเพื่อน ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่เป็นความจริง อะไรที่แห่กันไปทำมากๆ มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เกินความต้องการ over supply นะครับ น่าจะเห็นเห็นกันอยู่ เช่นอะไรเดีย อย่างยางพารา หรือพวกพืชเกษตรหลายๆอย่าง พอแห่กันไปทำ แห่กันไปปลูก พอมันผลผลิตมันเยอะ ราคามันก็ต้องตก ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคายางไม่แทบจะไม่เหลือชิ้นดีเลย ใช่ไหมครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่แห่กันไปหวังรวย แต่สุดท้ายก็ชวนกันไปจนจนได้ นะครับ ถัดมา คิดแต่จะเอาเงินไปใช้อะไรดี คือสนใจแต่ว่าเงินที่มีเอาไปใช้อะไรดี ใช่ไหมครับ คนจนเนี่ย สนใจแต่การนำเงินไปใช้หรือการมองหาหนทางที่จะนำเงินไปสร้างความสุขให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวจนเกินความจำเป็น การซื้อของแบรนด์เนมจนเกินความจำเป็น การกินหรูอยู่สบาย ซื้อความสบายแบบปลอมๆ สนุกไปชั่วคราว เช่นพวกเหล้า พวกเบียร์ อะไรพวกนี้นะครับ พวกเสื้อผ้าแพงๆ ของใช้ที่อวดร่ำอวดรวยด้วยเงิน จะเห็นได้ว่าสิ่งพวกนี้ล้วนแต่เป็นมูลค่าที่มันจะลดลง และเป็นตัวการที่ทำให้เงินเก็บของเราเนี่ย หดลงไป น้อยลงไป อนาคตสุดท้ายก็ ถ้าเกิดยังทำตัวแบบนี้ก็ต้องไปเป็นหนี้บัตรเครดิต ใช่ไหมครับ ไปเสียดอกเบี้ยให้ไอ้ หนี้นอกระบบ ไม่รู้จักที่จะบริหารจัดการเงินให้เป็นระบบวางแผนค่าใช้จ่าย นิสัยแบบนี้ก็จนทั้งปีครับ เขาเรียกจนวันจนคืน ข้อสุดท้าย ที่ผมคิดได้ใน คลิปนี้ก็คือสนใจแต่เรื่องโชคลาภ สนใจแต่เรื่องเสี่ยงโชค เสี่ยงแต่โชค หวังรวยทางลัด มองหาแต่โชคลาภ คนจนจะสนใจแต่เรื่องดวงเรื่องโชค เช่นการใช้เงินซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ การใช้เงินเล่น พนันบอล พวกเขามีความคิดว่าการพนันนี้จะทำให้เขารวยได้ สักวันหนึ่งเขาต้องรวยได้ ซึ่งความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์ผิดอย่างยิ่ง เพราะการพนันแม้จะได้รับเงินมาสมมุติคุณโชคดีคุณได้รับเงินมาเป็นจำนวนมาก แต่เงินมันก็หมดไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน สิ่งที่คนจนควรมุ่งมั่นก็คือ ต้องมีเงินออม มีเงินเก็บ แล้วก็เอาเงินออมเงินเก็บไปลงทุนให้เกิดประโยชน์และมีมูลค่าเพิ่มมากสูงขึ้น ดีกว่าจะนำเงินไปเสี่ยงโชค เพราะโอกาสที่ได้รับเงินกลับคืนน่ะมันน้อยเกินกว่าที่คุณจะเอาเงินไปลงทุน นะครับ จาก10นิสัยที่ผม พูดไป ถ้าคุณสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณได้ นะครับ ด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริง พร้อมทั้งมีความขยัน มีความอดทน มีความมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย รับรองเลยว่า ทุกคนจะหลุดพ้นจากความยากจนได้อย่างแน่นอน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อคิดเห็น มีปัญหาจะสอบถาม สามารถเขียนข้อความทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกความคิดเห็น หรือว่าท่านใดมีข้อแนะนำ มีข้อติ ข้อชมอะไรก็แล้วแต่ หรืออยากจะฟัง เกี่ยวกับเรื่องอะไร อยากให้ผมไปหาข้อมูลเรื่องอะไร ก็เขียน ไว้ที่ใต้ คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะอ่านแล้วก็รีบจัดการดำเนินการตามที่ทุกคนต้องการนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นได้ฟัง นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่เราโพสต์นะครับ ยังไงเป็นกำลังใจช่องให้เราของเราด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ด้วยความปรารถนาดีจาก DadBoardStory ของเรา อย่าลืมนะครับคลิปใหม่ของเราจะลงทุกๆวันศุกร์และวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่ม ส่วนคลิป update สถานการณ์ มีสถานการณ์อะไรที่จะต้องการความรวดเร็วเราก็จะลง กลางอาทิตย์ตลอดทั้งอาทิตย์ได้ นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลือใช้ นะครับเป็น คน ที่ร่ำรวยทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ